สวัสดีครับแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้วิดีโอนี้ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วฮะ ยังคงเป็นเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนนะฮะ ใคร ที่ มีเหรียญ10 บาทหายากติดอันดับนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลุ้นกันว่า ป.ปลานั้นจะประกาศรับซื้อ อันดับที่เท่าไหร่ปีอะไรพศอะไรนะฮะ จากคลิปที่ผ่านมานั้น ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับที่1ฮะ เป็นเหรียญ10 บาท2สี ปีพศ 2531ฮะ ซึ่ง ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ500 บาทฮะ แต่คลิปนี้ใครที่ดูนะฮะใครที่ดู ป.ปลาขยับราคาเป็นเหรียญละ600แล้วนะฮะสำหรับ ปีพศ 2531ฮะ เริ่มต้นที่600 บาทนะท่านผู้ชมจาก500 บาทเนี่ยขยับราคาเป็น600 บาทแล้วก็ ถ้าหากไม่ผ่านใช้นะฮะ เราตั้งราคาไว้ สูงถึงเหรียญละ 1,000 บาท เลยทีเดียวฉะนั้นใครมีนะฮะเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับที่1คือปีพศ 2531ฮะ ต่อมาฮะก็เป็น ที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไป อันดับที่2ฮะปีพศ 2531 ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่2ปีพศ 2541 ป.ปลาเคยตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่เหรียญละ70 บาท คลิปนี้ ป.ปลาประกาศขยับขึ้นราคาแล้วนะฮะเพราะว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามานะฮะมีออเดอร์สั่งเข้ามา ป.ปลาก็เลย อยากจะได้ฮะใครมีนะฮะสำหรับปีพศ 2541 หายากติดอันดับที่2ราคาเริ่มต้นที่ผ่านมา ป.ปลาให้ไว้เหรียญละ70 บาทนะฮะคลิปนี้ใครมีฮะ เราเริ่มต้นกันที่80 บาทไปจนถึง100 บาทสำหรับเหรียญที่ หายากติด อันดับ ที่2ฮะ สวยๆหน่อยก็ ให้ถึงหลักร้อยกันเลยทีเดียวแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คงจะเป็นเหรียญที่ สภาพผิวค่อนข้างดูดีนะฮะใครมีนะฮะเหรียญหายาก ชนิดราคา10 บาทฮะปีพศ 2531 หายากติดอันดับที่ 1 แล้วก็ ปีพ.ศ. 2541 หายากติดอันดับที่ 2 ทั้ง2พ.ศ. นั้น ป.ปลาขยับราคาขึ้นให้แล้วนะฮะใครมีก็ลอง ส่งรูปมา ตรวจสอบมาประเมินราคากันทางไลน์นะฮะ ไลน์ของ ป.ปลาก็พิมพ์ P.PA 333 พิมพ์ P.PA 333 ฮะ ส่งรูปเข้ามาพูดคุยมาปรึกษามาตรวจสอบมาประเมินราคากันนะฮะ คลิปนี้ฮะ ป.ปลาประกาศรับซื้ออีกแล้วสำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน หายากติดอันดับที่3ฮะ ใครที่เคยดูคลิป ที่ผ่านมาที่ ป.ปลาเคยเป็นช่องนำเสนอมาก่อนนะฮะก็จะรู้ว่าหายากติดอันดับที่3นั้น คงจะเป็นปีอื่นใดไม่ได้ฮะนอกจาก ปีพ.ศ. 2542ครับท่านผู้ชม คือ ทั้ง3พ.ศ.นะฮะก็คือมีออเดอร์สั่ง ป.ปลาเข้ามานะฮะฉะนั้น ป.ปลาก็เลยอยากจะได้ สำหรับใครที่ ดูช่องของ ป.ปลาอยู่ในขณะนี้นะฮะหรือเพิ่งเข้ามาติดตามช่องของ ป.ปลาใหม่ๆเนี่ย ก็ลองนะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปของ ป.ปลาว่า ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดใด ราคาเท่าไหร่ลองเข้าไปดูช่องของ ป.ปลาดูนะฮะ เดี๋ยวมีเวลาเนี่ย ป.ปลาจะรวมเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อมาตั้งแต่วันที่ 4 กุมภา เพื่อเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม จะได้รู้นะว่า ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดใดราคาใดนะฮะ คลิปนี้ฮะ ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับที่3ฮะ เป็นปีพ.ศ. 2542 ฮะ ไม่มั่นใจว่าภาพจะคมชัดหรือเปล่านะฮะแต่คิดว่าคงจะพอมองเห็นนะท่านผู้ชมและอย่าง ป.ปลาเชื่อว่าแฟนๆรายการเนี่ย รู้ฮะว่าอันดับที่3เนี่ยเป็นปีอะไรพ.ศ.อะไรยอดจำนวนการผลิตเท่าไหร่ฮะ ทางด้านยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมผลิตออกมา 1,030,000 เหรียญฮะสำหรับปีพ.ศ. 2542 เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียน หายากติดอันดับที่3ฮะ เหรียญนี้ มีออเดอร์สั่งเข้ามาค่อนข้างจะหลายเหรียญฮะ ฉะนั้น ป.ปลาก็เลยมาประกาศรับซื้อ ผ่านทางช่องทาง YouTube ช่องของ ป.ปลานะฮะบอกกล่าวกับเพื่อนๆว่า ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อแล้วสำหรับเหรียญ10 บาทหายากติดอันดับที่3ปีพ.ศ. 2542 ใครมีนะฮะใครมีก็ ก็ส่งเหรียญเข้ามาตรวจสอบ มาพูดคุยมาประเมินราคากันได้นะฮะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542 นะฮะหายากติดอันดับที่ 3 ป.ปลาเริ่มรับซื้อเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะ อยู่ที่ราคาเหรียญละ 30 บาทนะฮะ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาก็ถือว่ามากพอสมควรนะท่านผู้ชม ล้านกว่าเหรียญนะ แล้วก็ยังไม่มี ช่อง YouTube ช่องใดประกาศรับซื้อ ป.ปลาก็เลยคิดว่าจะตั้งราคาอยู่ที่ 30 บาทหากสวยๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็น 40 บาท ใครที่ คิดว่าราคาถูกนะหากมีช่องทาง YouTube ช่องใดประกาศรับซื้อเนี่ย ก็ตรงไหนได้ราคาสูงกว่า ป.ปลาก็แนะนำนะว่าก็ ขายให้ช่องนั้นไปนะฮะก็คือเราไม่ว่ากันนะสำหรับการซื้อการขายแต่ใครคิดว่า ยังหาที่ขายไม่ได้ แล้ว มาเจอช่องของ ป.ปลาประกาศรับซื้ออยากจะขายให้กับ ป.ปลา ก็ยินดีนะฮะส่งเหรียญมาตรวจสอบมาประเมินราคา ช่องทางการติดต่อนะฮะทางไลน์นะฮะพิมพ์ P.PA 333 นี่คือ ช่องไลน์ของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาเข้ามาพูดคุยกันฮะตกลงกันดูเริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 40 บาทฮะ ใครที่อยากขายก็ติดต่อช่องของ ป.ปลามานะฮะเข้ามาทางไลน์นะส่งรูป มาประเมินราคามาพูดคุยกัน สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใด ที่ ชอบสะสมเหรียญนะฮะ ชอบสะสมเหรียญแต่ยังหาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาท รู้สึกตัวนี้ ป.ปลาจะเหลืออยู่ ไม่กี่เหรียญนะฮะเดี๋ยวเราจะใครที่ยังไม่มีนะฮะที่คิดว่าอยากจะสะสมเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ย ป.ปลาจะ นำเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541 แล้วก็ อีกหลายๆพ.ศ. ลองลงมานะฮะ ใครที่อยากได้ก็คอยติดตามช่องของ ป.ปลานะคลิปหน้า ป.ปลาจะมาประกาศขายออกนะฮะจะมาประกาศขายออกฉะนั้นใครที่ชอบสะสมเหรียญแต่ยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะ นำเหรียญหายากชนิดราคาต่างๆนะฮะมา เสนอขายออกให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีแต่เป็นบุคคลที่ชอบสะสมเหรียญนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในคลิปหน้าวิดีโอหน้านะฮะคลิปนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วนะฮะสำหรับเหรียญหายาก ชนิดราคา10 บาทหายากติดอันดับที่ 3 เป็นปีพ.ศ. 2542 ฮะ เชื่อว่าแฟนๆรายการนั้นรู้อยู่แล้วละฮะสำหรับนักสะสมแฟนๆรายการที่ชอบสะสมเหรียญนะฮะ ที่เข้ามาอยู่ในวงการสะสมสำหรับ 10 อันดับ เหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนที่ ป.ปลาเคยเป็นช่องนำเสนอมาก่อนนะฮะ เชื่อว่าแฟนๆรายการรู้ฮะว่ามีปี ใดพศใดพศอะไรกันบ้างที่เป็นเหรียญหายากติดอันดับทั้ง10อันดับนะฮะ อย่าลืมนะฮะใครมีเหรียญ10 บาท2สี ไม่ว่าจะเป็นปีพศ 2531 ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1ฮะ ใครมีฮะตอนนี้ผ่านใช้เราเริ่มกันที่เหรียญละ600 บาทแล้วนะฮะขยับราคาขึ้นมาแล้วนะฮะ เพราะว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามา ป.ปลาก็คงยังหาไม่ได้ก็เลย ส่งข่าวผ่านช่องทาง YouTube มาหากับแฟนรายการของ ป.ปลา ฉะนั้นใครมีนะฮะ10 บาท2สีปีพศ 2531 หายากติดอันดับที่1เราขยับราคาจาก500เป็น600 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้ ก็สูงถึง 1,000 บาทหรือเข้ามาพูดคุยมาตกลงราคากันนะฮะต่อมาก็ที่ประกาศรับซื้อไปก็เป็นปีพศ 2541 ฮะ หายากติดอันดับที่2จากราคา70 บาท ป.ปลาเพิ่มราคา เป็น 80 ถึง 100 บาท แล้วก็มาวันนี้คลิปนี้ฮะ หายากติดอันดับที่3ปีพศ 2542 นะฮะ เริ่มกันที่30 บาทถึง40 บาท ลองดูนะใครมีส่งรูปมาตรวจสอบมาประเมินราคากันทาง ไลน์ของ ป.ปลานะฮะพิมพ์ P.PA 333 พิมพ์ P.PA 333 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของ ป.ปลา ขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมอยู่ในขณะนี้ ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามมาฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของ ป.ปลาไว้อีกช่องหนึ่งนะฮะ เพื่อ แฟนๆรายการที่เข้ามาใหม่เนี่ย จะไม่พลาดในการนำเสนอแล้วก็การประกาศรับซื้อที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปจะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้รู้ว่า ป.ปลานั้น ประกาศรับซื้อเหรียญอะไรปีพศอะไรหายาก อันดับที่เท่าไหร่ แต่ละชนิดราคา อย่าลืมนะใครมีส่งเหรียญเข้ามาตรวจสอบมาประเมินราคากับ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ตอนนี้ ป.ปลานั้นมีออเดอร์เข้ามาพอสมควรฮะ ป.ปลาก็เลย จะพยายามประกาศรับซื้อเดือนหน้าต่อไปฉะนั้นใครที่มีเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อเนี่ยก็ ส่งเหรียญเข้ามาตรวจสอบทางไลน์ได้นะฮะมาตกลงกันมาประเมินราคากัน คลิปนี้วิดีโอนี้เวลาหมดเวลาคลิปหน้าเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ